แล้ววันนี้พี่ฝนจะพาทุกคนมาเล่นด่าน obby อันใหม่กันดีกว่านะ
ออปปี้อะไรอ่ะพี่ฝน
obby ไต่ราว
แล้วเราจะไต่ราวไปยังไงพี่ฝน
นี่ไงเรามีกระบองซุนหงอคงด้วย
กระบองอันเนี้ยเนี่ยนะ
ใช่แล้วสามารถยืดได้ขยายได้แล้วก็ย่อส่วนได้ด้วย
งั้นไปเลยนะวู้
<laughs> ไปไหนแล้ว
หล่นลงมาข้างล่างเลยอ่ะ
หล่นลงไปทำไมข้างล่างอ่ะ
เอาก็เนี่ยหล่นลงมาตรงเนี้ย
ฮะหมายความว่าไงเนี่ยทำไมพี่เอกมาก่อนพี่ฝนน่ะ
พี่เอกเก่งละมั้ง
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะเอาดูมันว่าตรงนี้เขาบอกให้เราย่อส่วนกระบองด้วยนะเนี่ย
ไม่เห็นต้องย่ออะไรเลยวิ่งผ่านมาเลยเนี่ย
วิ่งผ่านไปเลยไม่ได้เราจะต้องย่อส่วนไม่อย่างนั้นแล้วก็ จะไม่สามารถผ่านกำแพงตรงนี้ไปได้
มันก็ต้องย่อมั่งขยายมั่งใช่ไหมล่ะ
นี่ไงได้แล้ว
มาเร็วข้างหน้านี่ถ้าทางจะไปลำบากน่าดู
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
แทมโมลินไง
ใช่ทาโมลินฮึบจะกระโดดไปแล้วนะฮึบ
มาเลยพี่ฝน
มาแล้ว
ฮึบ
เดี๋ยวก่อน <laughs> ตรงนี้มีอะไรงั้นเหรอ
ไม่มีอะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไงเขามีให้เราไต่เราไปเรื่อยๆเหรอ
ไต่มาได้ตลอดเลยไม่ต้องกระโดดนะ
นี่ไงมาแล้วฮึบชึบเพราะว่ากระโดดไม่ได้เขาห้ามเรากระโดดทุกคน
ข้างหน้ามีกรงจักรด้วยอ่ะ
หรือว่าอันนี้จะเป็นกับดักไม่ให้เราผ่านไปหรือเปล่า
พี่เอกว่าถ้าเราขยายกระบองออกเราอาจจะโดนตัดก็ได้นะ
กระบองจะโดนตัดงั้นเหรอ
งั้นทำให้มันเล็กๆอย่างนี้แล้วกัน
ใช่จริงด้วยนี่ไงกระบองโดนตัดจริงๆเพราะฉะนั้นเราจะต้องย่อส่วนกระบองไว้ก่อน
อุ๊ยอุ๊ย แล้วตรงนี้จะไปไงเนี่ย
ก็ย่อ <laughs> ให้เล็กๆเหรอ
มาสุดแล้วเนี่ย
มาแล้ว
โอ้ผ่านได้สบายๆ
ใช่จริงด้วยผ่านได้ตรงนี้มีราวที่เป็นเรนโบว์จะต้องขยายนิดนึงก่อนนะ
ตามมาเลยพี่ฝน
โอ้มีกับดักข้างหน้าอีกต่างหากนะเนี่ย
กับดักอะไร
กับดักลูกตุ้มเหล็กเมื่อกี้นี้ไง
โอ้โหหมุนช้าอย่างนั้นอย่าเรียกกับดักเลย
นี่ตรงนี้มีราวให้เราไต่ไป เดี๋ยวทำไมมันสโลว์น่ะ
มันมีลูกศรถอยหลังอ่ะ
ฮะใช่จริงด้วยแฮะลูกศรทำให้เราช้าลงจริงๆนะเนี่ย
ไว้เดี๋ยวว่างๆฉันมาเล่นแมปนี้มั่งดีกว่าน่าหนุก
ได้เลยปุ๊กปิ๊กอยากจะบอกว่าแมปที่พี่ฝนหามานี่อย่างหนุกทั้งนั้นเลยละขอบอก
มาเร็วพี่ฝน
อันนี้จะต้องขยายกระบองของเราให้มีขนาดกว้างขึ้นนิดหน่อย
ข้างหน้านี่เราจะต้องกระโดดลงไปแล้วนะ
กระโดดลงไปตรงไหนนะ
นี่ไงวู้
หายไปเลย <laughs> หายไปไหนแล้ว
มันไม่พอดีก็เลยหล่นลงไปอ่ะ
<laughs> งั้นตามมานะตามมา
ต้องขยายหน่อยดีกว่า
มาแล้วเข้าตรงนี้ยังมีเส้นทางอีกยาวไกล
ระวังนะ
โอ้โหข้างหน้ามีกับดักลูกตุ้มสีแดง
มาข้างหน้านั้นพี่เอกเจออะไรแปลกๆด้วยอ่ะ
เจออะไรงั้นเหรอ
อะไรก็ไม่รู้อะดูดิ
หรือว่าจะเป็นกับดักแปลกใหม่หรือเปล่า
มันหน้าตาคล้ายๆปลาฉลามนะ
ปลาฉลามตรงไหนนะยังหาไม่เจอเหรอ
เดี๋ยวก็ไปถึงเดี๋ยวต้องลงจากตรงนี้ไปก่อน
โอ้โห ตรงนี้ต้องขยายกระบองของเราให้กว้างกว่าเดิม
ไปเลยพี่ฝนนำเลย
ไปทางไหนนะยังหาไปทางไปไม่เจอเหรอ
ทางขวานี่ไงมีลูกศรเห็นเปล่า
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
ไปแล้วนะ
เอาไปก่อนแหละ
วู้อุ๊
ไปไหนแล้ว
ไม่พอ
เดี๋ยวมาใหม่พวกเรา
รู้อย่างนี้ขยายมันกว้างที่สุดไปเลยดีกว่า
ต้องขยายกว้างๆเลยเพราะว่าไต่ราวลงมาเดี๋ยวหล่น
มาแล้วถึงแล้ว
ต่อไปตรงนี้มีลาวาด้วยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรนี่มันไปตามทางเฉย
อ๋อข้างล่างมีลาวาอีกแล้ว
ๆระวังลูกตุ้มข้างหน้าด้วยนะ
มีกับดักงั้นเหรอ
นี่ไงแค่ลูกตุ้มธรรมดาเอง
เฮ้ยทำไมอันนี้ไปเร็วจังโอ้ตกใจหมดเลย
มัน ลูกศรมันพุ่งไปข้างหน้าพี่ฝน
ตกใจหมดเลย ตรงนี้มีกับดักนี่อีกเขาเรียกว่าอะไรนะกงจักรใช่เปล่า
ใช่แล้วกงจักร
เดี๋ยวก่อนอ๋อผ่านมาได้เฉยเลย
รอนานแล้วมาเร็วเข้า
ตรงนี้คืออะไรเนี่ย
เหมือนจะมีลูกบอลให้พักอยู่ตรงกลางด้วยนะ
ลูกบอลงั้นเหรอ
ใช่นี่ไง
อ๋อเดี๋ยวก่อนเหมือนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
นี่ไงนี่ไง
ไหนอ่ะ
นี่ไงปลาหลาม
อ๋อฉลามนี่นา
ดูปลาฉลามดิเนี่ย
<laughs> เขากำลังจะไล่งับพวกเราเพราะฉะนั้นจะต้องรีบไป
อย่าไปกลัวไปเลยป
ไมู่ได้กลัวเหรอ
ด
ไม่กลัวเลยสักนิดเดียว
มาดิ
<laughs> ไม่กลัวเหรอ ขอเบรกก่อนก็แล้วกัน
พี่ฝนก็อย่าเบรกบ่อยดิรีบๆมาเร็วๆครับ
โอ้โหฉลามอ้าปากกว้างขนาดนั้นฉันเริ่มกลัวนิดหน่อยแล้ว
เดี๋ยวจะไม่ถึงนะวันเนี้ย
ถึงแล้วนี่จุด save เดี๋ยวก่อนตอนนี้เรามาได้ครึ่งทางแล้วนี่นา
ครึ่งทางแล้วเหรอ
ใช่ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะ24
พี่ฝนระวังระวัง
นี่ไงผ่านมาแล้ว
โอ้ไม่ยากไม่ยากไปเลย
ไม่ยากอันนี้จะต้องขยายให้กว้างกว่าเดิม
มันกระเด้งไปกระเด้งมา
ฮึบฉึบได้แล้ว
ตรงนี้ก็ต้องขยายให้กว้างไว้ก่อน
พี่เอกไปก่อนได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนตามไป
ตามไปที่ไหน <laughs> ทำไมมาก่อนได้ไงเนี่ย
<laughs> ตรงนี้อยากจะบอกว่าเขามีให้เราหมุน กงล้อแห่งโชคชะตาด้วย
เขาบอกว่าอ้าวพี่เอกได้หมุนใหม่อีกรอบนึงไง
เฮ้ยอ้าวไม่ได้แฮะ
ไม่ถึง
เดี๋ยวก่อนอ๋อนี่ไงพี่ฝนได้นี่มาเขาเรียกว่าอะไรนะสปริง speed
สปริง speed ความเร็วอะเหรอ
ถูกต้องแหละนี่เลยมาเร็วกว่าพี่เอกหลายเท่าเหรอ
ก็เร็วเกินไปอะนะ
มาเร็วเข้าตอนนี้พี่ฝนรออยู่ที่ด่านเท่าไหร่นะ34แล้ว
มาแล้วจ้า
ต่อไปเราจะต้องกระโดดขึ้นบนทามาลิน
มากระโดดตามพี่เอกมาเลย
วู้ฮู้ มาตอนนี้โอ้โหมีเลเซอร์ด้วยนะระวังให้ด
พี่ฝนต้องระวังด้วยนะข้างหน้านั่นนะ
ี อยู่ตรงนี้ตรงไหนแล้วนี่
มาแล้วตามมาแล้ว
ตรงนี้มีเขาเรียกว่าราวกระโดดด้วย
มันจะกระเด้งนิดหน่อยนะตรงเนี้ยดึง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 
ถูกต้อง ฮึบฉึบมาแล้ว
ไปต่อเลยอุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเหมือนมองเห็นอะไรบางอย่างข้างหน้าอีกแล้วนะพวกเรา
เขาถามคำถามอยู่ข้างหน้านะพี่ฝน
มีคำถามงั้นเหรอ
คำถามถามว่าถ้าเอา30บวกกับ30คือเท่าไหร่
อ๋ออันนี้รู้
คือเท่าไหร่อ่ะ
ง่ายเลยเดี๋ยวนับเลขก่อนเอา3 บวก 3 60
60ทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ้าว
อ้าว เดี๋ยวก่อนคำตอบคือ60ไม่ใช่หรอ
คำตอบคือ60แต่ข้างบนน่าจะเขียนว่าทางไหนผิดหรือเปล่า
ใช่จริงด้วยแฮะงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราไปต่อ
โถเอ้ยข้างหน้าก็มีอีกแล้วเนี่ย
นี่ไงนี่ไงมาแล้ว
มาช่วยคิดเลขหน่อยเวียนหัว
แต่แบบว่า เขาไม่เห็นจะบอกเลยว่าตรงไหนผิดหรือถูกเราจะต้องคิดตามที่เขาบอกไม่ใช่หรอ
เขาบอกว่า7ลบ7
7 ลบ 7 เหลือ 0
ก็ได้0อ้าวทำไมคราวนี้ตอบถูกได้อ่ะ
หรือว่าด่านจะบั๊กหรือเปล่า
เพียกว่าไม่บั๊กเขาจงใจทำอะไรบางอย่างแน่นอน
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวฝากเพื่อนคอมเมนต์มาหน่อยว่าเพื่อนตอบคำถามแล้วเข้ามาถูกประตูไหมอะนะ
ก็ดีเหมือนกันนะพี่ฝนนะ
ตรงนี้มีกับดักระวังให้ดี
ไม่ต้องกลัวแค่กับดักอันนี้เอง
ตรงนี้เราจะต้องขึ้นสะพานสีชมพูขึ้นลิฟต์ไป
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
พี่เอกไปก่อนได้เหรอ
มาแล้ว
ไปก่อนเลย
ฮึบ
ฮึบชึบมาแล้ว ขึ้นลิฟต์มาถึงไหนแล้วนี่
ตอนนี้เราอยู่ด่านที่40นะ
ฮะไปไหนแล้ว
ก็กระโดดอยู่นี่ไง
<laughs> กระโดดทำไมหล่นน่ะ
มันไม่ถึง
งั้นเอาใหม่ก็แล้วกัน
นี่มันมีแบบนี้ด้วยเห็นเปล่า
มาเร็วเข้า
ปึ๊บมาแล้ว
นี่ผ่านแล้ว
ไปต่อเลยนะ
ตรงนี้เป็นลาวา
อุ้ย สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
มีลาวาที่มีกับดักลูกตุ้มด้วยนะ
อย่าไปกลัวพี่ฝนโดดเลย
ไม่กลัวเลยนี่พี่ฝนกระโดดเก่งมากเลยวันนี้
ระวังระวังเดี๋ยวมันหลุดขอบ
ใช่เราจะต้องทำให้กระบองของเรานะกว้างขวางนิดหน่อย
พี่ฝนจะต้องทรงตัวเข้าไว้
นี่ไงทรงตัวเรียบร้อยแล้ว
ตกลงนี่ถึงหรือยังเนี่ย
ยังอยู่ที่ด่าน46แล้วพวกเรา
ทำไมมันนานแท้
พี่เอกหายไปไหนแล้วนี่
พี่เอกกระโดดแล้วหล่นลงไปตรงขอบเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> มาใหม่เร็วเข้ายืนรอนานแล้ว
กำลังไปใจเย็นๆ
อยากจะบอกว่าข้างหน้าเนี่ยมีอะไรบางอย่างเอาหายไปไหนเฉยเหรอ
หล่นเดี๋ยวมาใหม่
หล่นงั้นเหรอ
มาแล้ว
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
ฮึบ
อยากจะบอกว่าข้างหน้ามีอุโมงค์อะไรบางอย่างด้วยนะพวกเรา
เหมือนจะเป็นแครอทนะตรงนั้นใช่ไหม
แครอทที่ไหนต้นมะพร้าว
เอานี่ต้นมะพร้าวเหรอเนี่ย
<laughs> ต้นมะพร้าว
โอ้ยมาถึงแล้ว
นี่เราผ่านด่านต้นมะพร้าวกับท้องทะเลมาได้เฉยเหรอ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อไปไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันค้างอ่ะค้างหล่น
ทำไมมันค้างอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ฝนแต่มันค้างไปเลยอ่ะ
ลองมาใหม่เร็วเข้า
กำลังจะไปใจเย็นๆนะ
ตรงนี้มีเขาเรียกว่าอะไรนะบันไดใช่หรือเปล่า
พี่เอกไปก่อนนะ
ไปก่อนได้เลยตรงนี้มีบันไดสายลุง
ฮึบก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 ึบ
ทำไมพี่เอกวิ่งช้ากว่าพี่ฝนน่ะ
ก็พี่ฝนได้สปีดไม่ใช่เหรอ
ใช่จริงด้วยเมื่อกี้หมุนกงล้อแห่งโชคชะตามาแล้วได้สปีดวิ่งเร็วกว่าเพื่อน
อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ
<laughs> หล่นเฉยเหรอ
แล้วทำไมไม่ขยายเสาออกไปก่อน
ลืม มาแล้วนี่ตรงนี้ปีนบันไดข้างหน้ามีเส้นทางสีสายลุงอีกแล้วนะพวกเรา
มาพี่ฝนอีก7ด่านเอง
ฮึบชึบฮะเหลืออีก7ด่านงั้นเหรอ
อีก7ด่านผ่านแล้ว
อ๋อนี่ไงเราจะต้องขึ้นลิฟต์สีเหลืองอันนี้ไปเฮ้อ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 อะเด
อ้าว
หายไปไหนแล้วนี่
แล้วเมื่อกี้ไม่กระโดดขึ้นมา
กระโดดไปแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ลงไปทำอะไรข้างล่าง
ไหนอ่ะอยู่ทางไหนอ่ะ
ข้างบนนี่แหงนหน้าขึ้นมา
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้นี้เสาของพี่ฝนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะมันขยายมากเกินไป
น่าจะใช่แล้วโดนเกี่ยวเลยกระแทกลงไปข้างล่างหรือเปล่า
ตรงนี้เราจะต้องไต่ราวไปเรื่อยๆหนีเส้นทางสีสายลุง
พี่ฝนข้างหน้านี่ระวังนะมีปลาหลามอีกแล้ว
มีปลาหลามอีกแล้วเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้ว
เดี๋ยวต้องขยายให้กว้างก่อนฮึบฮึบโอ้โหไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เลยนะเนี่ย
ไปเลยไม่ต้องกลัว
ไม่กลัวอะไรเลย
นี่มาแล้วมาแล้ว
<laughs> โอ้โหไม่น่ากลัวอะไรจริงๆพวกเรา
ข้างหน้านี่มีบันไดสายลุงอีกแล้ว
บันไดไหนเหรอ
พี่เอกคิดว่าบันไดสายลุงน่าจะหายได้ด้วย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกำลังตามไป
มาเลย
ฮึบฉึบมาแล้ว
นี่ไงพี่ฝนบันไดสายลุงพี่เอกไปแล้วนะ
จะไปก่อนงั้นเหรอ
เดี๋ยวไปให้ดูก่อนไง
หายไหม
หายไหมล่ะ
หาย
หาย
<laughs> ดีนะเราไม่ไป
เอาตามมาได้เลย
กำลังตามไป แย่แล้ว
พี่ฝนวิ่งเร็วเกินน่ะ
ใช่พอวิ่งเร็วเกินไปบันไดก็เลยหายตามไม่ทัน
งั้นก็ตามขึ้นมาได้เลยพี่ฝน
ตามมาแล้วเย้ในที่สุดเราก็ผ่านทั้งหมด56ด่าน
ก็ข้างหน้าได้ไงจุดสุดท้าย
อ๋อจริงเหรอ
จริงจริง
อ๋อนั่นเขาบอกว่าดีใจด้วยนะครับในที่สุดทุกคนก็ผ่านด่านมาจนถึงด่าน57เรียบร้อยแล้ว
มีของรางวัลให้เพียบเลย
ไหนอ่ะ
นั่นไงทางขวาทางซ้ายมีหมดเลยเนี่ย
ทางขวาทางซ้ายมีของรางวัลงั้นเหรอ
มีหน้าให้เปลี่ยนด้วยเหรอ
อ๋อนี่ไงเดี๋ยวพี่ฝนขอเปลี่ยนหน้าเป็นยิ้มแฉ่งก่อนก็แล้วกันนะ
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนไม่ได้
อ้าวก็ยังยิ้มเหมือนเดิมอ่ะ
<laughs> ทำไมไม่เปลี่ยนให้เรา
อ้าวแย่แล้ว
ฮะหรือว่าจะบั๊กหรือเปล่า
น่าจะบั๊กตั้งแต่ตอนที่เพจกระเด็นลงไปเมื่อกี้นะ
โอ้น่าเสียดายจังเดี๋ยวก่อน
ไม่เหรอ
นั่นมีเวิลด์ที่2ด้วย
พี่ฝนจะไปอีกเหรอ
โอ้แน่นอนต้องไปดูก่อนว่าเราจะสามารถผ่านประตูไปได้หรือเปล่า
งั้นก็ลองไปดูกันนะ
ทางขวานี่มี speed ให้เราด้วยแต่พี่ฝนคิดว่าพี่ฝนจะใช้ speed อันเดิมเพราะว่าเร็วอยู่แล้ว
ที่มีอยู่ก็ speed เยอะกว่าพี่เอกอยู่แล้วนี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
อะไรเหรอ
พี่เอก มีอะไรมาใหม่นะ
อ๋อเมื่อกี้กดรับของขวัญข้างบนน่ะ
มีรับของขวัญได้แล้วเหรอ
ก็รับกันไปหมดแล้ว
อ๋อนี่ไงพี่ฝนมีแล้วคราวนี้มีปีกด้วย
มันบินได้ด้วยเนี่ย
ไหนอ่ะ
นี่ไงบินเนี่ยเห็นเปล่า
อ๋อใช่จริงด้วยแฮะ
อ้าว
<laughs> เดี๋ยวหมดน้ำมันหมด
น้ำมันหมดทำไงดีอ่ะ
อะทำไงอ่ะ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
รู้ว่าอะไรงั้นเหรอ
เวลาเราเดิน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 อ่ะน้ำมันขึ้นให้
เวลาเราเดินเดินไงอ่ะ
เดินวนๆเนี่ยวนๆเนี่ย
เดินวนๆไปเรื่อยๆเนี่ยเหรอ
เดินไปก่อนเดินไปก่อน
อ๋อนี่ไงจริงด้วยน้ำมันขึ้นมานิดหน่อย
ของพี่เอกขึ้นมาเต็มถังเลย
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า
ฮะจะไปต่อเหรอ
ฮะไปดูก่อนไงว่า world ที่2เนี่ยเขาจะหน้าตาเป็นแบบไหน
งั้นก็เข้าเลยนะ
เข้าเลย Let's go go
คุ้นๆอยู่แฮะ
เดี๋ยวขอขยายก่อน นี่ โอ้โหข่าวนี้มีปีกด้วย
ข้างในบ้านเนี่ยนะ
ข้างในบ้านเนี่ยต้องย่อมาก่อน
พี่เอกว่ามันคุ้นๆชอบกลแฮะ
คุ้นๆยังไงก็เหรอ
คือฉากบ้านมันคุ้นๆนะอุ๊ย
ฉากบ้าน อ๋อพี่ฝนรู้แล้ว อันนี้ไงย่อส่วนขยายร่างอ่ะ
ใช่ๆๆบ้านหลังนี้ใช้กันบ่อย
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน รักทุกคนนะจ๊ะ บุยบุย
บุยบุย